เก่ง ลายพรางโสดอีกแล้ว ประกาศเลิกน้องแพรวที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่ถึงเดือน หลังจากเก่ง ลายพรางเน็ตไอดอลที่เพิ่งพ้นคุกมาไม่นาน และได้บวชที่วัดอินทาราม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ก่อนลาสิกขาบทไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา วันรุ่งขึ้น เก่ง ลายพรางก็ได้ประกาศเปิดตัวน้องแพรวแฟนใหม่ หลังเลิกรากับน้องเนยที่แต่งงานอยู่กินกันมา หก ปี จนกลายเป็นกระแสฮือฮาล่าสุดเก่ง ลายพรางก็ได้เลิกรากับน้องแพรวแฟนใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่ถึง สาม สัปดาห์ โดยเก่ง ลายพรางได้ลบรูปคู่กับน้องแพรวออกจากเฟซบุ๊กและได้ไลฟ์สดตอบแฟนคลับ ยอมรับว่าเลิกรากับน้องแพรวแล้ว ด้านบรรดาแฟนคลับต่างก็เข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ